สวัสดีครับผมอยู่กับผม SW นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวดาบ Excalibur นะครับผม ก็เป็นดาบ Blade Master นะครับผม ก็ความสามารถมันก็เพิ่ม strength 40 หน่วยนะครับความแม่นยำ 25% นะครับ เมื่อโจมตีปกติหรือแบบใช้ทักษะติดตัวจะ มีโอกาส 33% ที่จะโจมตีซ้ำอีกครั้งนะครับ แล้วก็เมื่อใช้ทักษะผ่าสามพิภพจะไม่คิดความต้านทานมึนนะครับ อันนี้ก็เมื่อสวมใส่แล้วจะใช้ทักษะปลดอันนี้ก็น่าจะเป็นของพวกขุนนะครับ ก็อันนี้ก็เบสใช้ได้นะครับเมื่อสร้างความเสียหาย จะได้มีโอกาส 10 บวกสเต็งหาร 2% จะสุ่มให้พวก อาวุธในตัวหลุดนะครับผม 10 บวกสเต็งหาร 2 ผมคิดไปหนึ่งนะครับตอนนี้ 10 สเต็งเรามีปกติเลยก็ เพิ่ม 40 99บวก40เป็นเท่าไหร่วะ99บวก40 139นะครับ เป็น149 149หาร2ก็มีโอกาส 74.5% นะครับผมที่จะ ทำให้ อาวุธของเป้าหมายหลุดนะครับผมแต่ถ้าใส่คู่กับ อันนี้2อันนี้มันก็โหดเกินนะครับผมน่าจะหลุด 100% แต่ไม่น่าจะมีคนใส่นะครับผม Blade Master ถ้าไม่ใช้ดาบ ราชันนี่ มันเป็นไปได้ยากมากเลยครับ แล้วแต่คนเล่นนะผมจะมาลองให้ดูนะผมเอาตัวมาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลองดาบดินชนธรรมดานะครับ ดาบธาตุดิน มันก็หลุดได้นะผมเวลาหลุดมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ เอ้ยไม่เข้าเว้ย ตีก็ได้ โอ้โห เนี่ยครับผมพลังของดาบ Excalibur ได้ทำ รองเท้าเป้าหมายหลุด <coughs> ผมเกิดไปหนึ่งนะครับ แล้วผมว่าเดี๋ยวลองโอ้โหวิ่งช้าวะวิ่งไปหา ลองใส่ดาบข้างเดียวดีกว่า อันนี้ของผมก็กากๆนะครับ ตายคนจนนะผม นี่คือมือเดียวนะผม จะลองดูว่ามันจะหลุดดีไหมครับ โอ้โห 70% จริงเปล่าผมก็ไม่รู้อะ โอ้โห กูใช้หมัดต่อยวะเนี่ย อาวุธเป้าหมายหลุดไป2เนี่ยสองอันเองครับ ทำไมรู้สึกว่ามันเบาจัง บักวะ ไม่ใช่เบาดิมันไม่หลุดเลย หลุดแล้ว หลุดไหม โหหลุดยากเกิน ผมว่า มีโอกาส 10 บวก strength หาร 2 เลือก strength หาร 2 ก่อนวะ น่าจะใช่ strength หาร 2 ก็เหลือ เท่าไหร่วะ 50 strength หาร 2 ประมาณ 40 49.5 49.5 ก็เป็น 59 ก็ 50 50 แล้วนะทำไมมันไม่ค่อยหลุดเลย ตอนนี้นะครับผมดาบ Excalibur ของเรานะผม ก็ขอปิดท้ายด้วยการผ่าอันกลาก ของดาบ Excalibur นะครับผม นี่สปาไปด้วยเพื่อความแรง นะฮะ ไปศัตรู ฟ้าบุง ก็ มีเท่านี้นะผม บ๊ายบาย